น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดตำบักถั่วกินกับทอดซิ่นแห้งพี่น้องจ้าอันนี้เป็นซิ่นหมู อันนี้เป็นเนื้อมัดละ50 บาทเด้อค่ะซื้อมา2มัดสำหรับตำบักถั่วก็สิมีถั่วฝักยาวพริกกระเทียมมะกอกมะนาวมะเขือเทศเครื่องปรุงก็สิมี น้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสน้ำตาลค่ะสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะตำบักถั่วทอดซิ่นแห้งค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะอันดับแรกทอดซิ่นแห้งไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะมาค่ะลงมือทอดกันเลยจ้าแม่วุ้นตั้งน้ำมันแล้วเด้อพี่น้องเด้อน้ำมันร้อนเราก็ใส่ซิ่นแห้งลงไปเลยจ้ะ ขั้นร้อนไปเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้องคนดูๆด้วยจ้าเด้อเดี๋ยวมันจะไหม้ ทอดไปเรื่อยๆจ้านี่ค่ะแม่นุ่นก็สิทอดโอ้นี่ค่ะพี่น้องจ้าทอดไปเรื่อยๆคนไปให้ซิ่นแห้งของมันเหลืองเนาะพี่น้องเนาะพอมันเหลืองแล้วเราก็สิเอาขึ้นจ้ะ นี่ค่ะแม่นุ่นก็สิได้ทอดซิ่นแห้งแบบนี้ค่ะเริ่มเหลืองแล้วค่ะไปค่ะบัดนี้เตรียมกระชอนมาตักขึ้นเลยค่ะ อย่าให้มันเหลืองอย่าให้มันอันนั้นหลายเด้อค่ะถ้าแห้งหลายมันกรอบบ่แซ่บน่าจะได้แล้วค่ะตักขึ้นเลยค่ะตักขึ้นเลยค่ะพี่น้องจ้า นี่เอาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ กินกับไอ้ตำบักถั่วจ้ะ หมูเนื้อผสมกันได้แล้วจ้ะเพราะว่าอยู่นี่ค่ะกินได้หมดทั้งหมูทั้งเนื้อนี่ค่ะพักสะเด็ดน้ำมันเลยจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาจัดเรียงเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้รอหมูสะเด็ดน้ำมันเฮารอไอ้จีนแห้งกับหมูสะเด็ดน้ำมันเฮากับสีตำบักถั่วรอนะคะเนาะมาจ้า พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ ตำค่ะ ตำพริกกระเทียมแหลกแล้วก็ตำบักถั่วให้แหลกค่ะใส่โคกหน่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ นะคะ พริกเริ่มแหลกใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะใส่หมดเลยเด้อจ้า ตำให้ไอ้บักถั่วให้แหลกจ้ะ นี่ค่ะตำบักถั่วแหลกแล้วแบบนี้แล้วนะคะเนาะ เฮาก็สิทำการปรุงเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้อง ปรุงกันเลยค่ะบัดนี้ ปรุงเลยจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ มีแต่มะเขือเทศสีเขียวนำเด้อจ้ะ มะนาวค่ะ มะกอกค่ะ ใส่เป็นหน่วยได้พี่น้อง น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ผงชูรสจ้ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าเลยจ้ะ 2 ทัพพีเลยพี่น้อง นี่ ยั่วให้เข้ากันเลยจ้ะ โอ้ยหอมปลาแดกหลายพี่น้อง โคกน้อยตำยากแหน่จักหน่อยพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะ เข้ากันกะซิมเบิ่งรสชาติได้จ้า โอเคแล้วค่ะ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ เผ็ดมาก ไปค่ะ ครัวเสิร์ฟกันเลยจ้ะ เสร็จได้แล้วตำบักถั่ว นี่ค่ะพี่น้องจ้าจัดจานมาเรียบร้อยนะคะ เนื้อทอดซิ่นแห้งหมูทอดเท่ากับเอาขึ้นใส่จานแล้วตักไอ้ตำบักถั่วขึ้นเสิร์ฟได้จ้า ตักเลยนะคะ นี่ ตำบักถั่วแซ่บๆนัวๆปลาแดกเลยพี่น้อง เทบ่ได้เด้อค่ะ จานเนาะยานมันไหล ไปตักเอาไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับตำบักถั่วทอดซิ่นแห้งหมูแห้งเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลูกปลานะคะทุกบ้านล่ะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนมาให้กำลังใจกันได้จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ได้หน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ